นาทีนี้เนี่ยนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปืนยอดฮิตอีกหนึ่งปืนสำหรับเกม Arena Breakout เนี่ยนั่นก็คือปืน RPK 16 นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล่าสตรีมเมอร์หรือผู้เล่นต่างๆ ที่เขาเป็นวัยรุ่นเก็บ rank เนี่ยเขาก็เล่นปืนนี้เช่นเดียวกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะเวลาใครลงคลังแสงเนี่ยก็จะเจอเยอะมากๆนะคะสำหรับปืน RPK นั่นเองนะคะวันนี้เราก็เลยหยิบยกปืน RPK นะคะมาเล่นสักหน่อยหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะสำหรับปืน RPK 16สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout อยู่ เราขอแนะนำร้าน แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ ลดสูงสุดถึง 30% ปลอดภัย เพราะใช้แค่เพียงเลข UID เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน เพื่อนๆ หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม หรือแอด Line ไปที่ @applemint มีแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ
เอ้ย แมปล้างปะนี่
A few moments later.
ผมมีแค่
อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะว่า map ช่องเขาเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าข้างในไม่มีคนแน่นอนว่า
มาร์กอะ
มีลงรถกับอะไรวะ
คนจะอยู่รอบนอกคอยดักยิงเรานั่นเองก็
ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างไม่มี
เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตี้เรานะคะที่เข้ามาตี้แรกแล้วก็แบ่งกันฟาร์มนะคะต่างคน
ฟ้า
ไม่เอามาไม่ได้ซื้อแล้ว
ต่างแยกย้ายไปฟาร์มห้องใครห้องมันตามที่ตกลงนะคะ
ลงรถกับอะไรอ่ะ
ไอตูนมี
รถกันอะไรวะ ข้างล่างมีปะวะ อ๋อมีข้างล่าง มันเปิดข้างล่างนะ
พี่เอาเซฟฟรี
โอ้โห ให้ของแบบนี้ก็ไม่เลิฟอ่ะ
<laughs>
โคตรเกลือเลยอ่ะ ไม่รู้จะเกลือก่อนนี้แล้ว
โอ้เกินไปบางทีอ่ะ
อ๋อว่าแล้ว ว่าแล้วลืมอะไรลืมเอาพวกไอเหรียญบอสมานี่หว่า
ตานี้เนี่ยนะคะต้องยอมรับเลยว่าของใน High Loot เป็นอะไรที่เกลือมากๆนะคะแล้วก็แบบฟาร์มแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะเราก็เลยตกลงกันว่าจะออกไปหาล่าคนดีกว่าล่าเซตนะคะแล้วก็วิ่งออกมาได้สักพักนึงเนี่ยก็เจอคนเดี๋ยวจะเป็นไงไปรับชมกันนะคะ
เห็นละ พี่ยิงได้ปะวะ สองตัวนะที่พี่เห็นอะ
เอาเลยพี่ถ้าพี่ยิงได้ก็ยิงเลย
ตรงไหนอ่ะ
น่ะมาร์กเองเลย ตรงนี้ตรงนี้
รอแป๊บนึงนะบอทกำลังวิ่งไปหามัน
อยู่ตรง mark เองมีตัวหนึ่ง
รอมันเข้ามาใกล้ๆอ่ะพี่แล้วค่อยยิง
อุ้ยสองตัว ตายหนึ่ง ตายสอง อยู่ตรง mark เลยอยู่ตรง mark เลย ตายไปสองแล้ว
เรามักจะพูดเสมอนะคะว่ากฎเหล็กของเกมนี้เนี่ยนะคะเมื่อยิงเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบเก็บของให้วิ่งเช็คให้แน่ใจก่อนว่า
ไอ้มาร์คแขนเป็นไรนะ
ตีเขาไม่เหลือคนอยู่แล้วนั่นเองนะคะไม่งั้นเนี่ยเราจะเก็บของอยู่เพลินๆเนี่ยอาจจะหัวแตกก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราวิ่งเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่เจอตีเขาแล้วเนี่ยเราก็ทำการเก็บของนั่นเองของที่ยิงได้ก็แบ่งๆกันนะคะ
เคลียร์บอทดิ
อันนี้คนเหรอโอ้ยเซต5เลยว่ะ แล้วข้างหน้านี่เสียงอะไร ไม่ยิงแล้วบอทลงมา
เกมนี้เนี่ยนะคะเราค่อนข้างที่จะอิ่มนะคะแล้วก็น้องๆก็อิ่มแล้วเราก็เลยตัดสินใจพากันที่จะวิ่งออกนะคะแต่วิ่งออกมา
ตายแล้ว
โอ้ด็อกแท็กก็เอาไป
ได้สักพักนึงเนี่ยนะคะขึ้นมาตรงค่า
มันโดนอะไรยิงตายวะ
RV น้องก็แจ้งว่ามีคนนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมกันนะคะ
อืม
อะไรที่เป็นของฟรี แล้วมันมีเสียงอยู่ข้างหน้าเนี่ยเพราะมันยังไม่ตาย
เจอคนละเจอคนละเจอคนละไม่รู้ว่าตายปะ บ้านขาว ยิงสุ่มๆไปเลือดออก
เอ้ยพี่ฉากเงิน ตายฉากเงินตาย
เดี๋ยว
โหเห็นพอดีดีนะสเปรย์ทัน
ยังไม่ตายมาร์คตายตายตาย
อ๋อตายแล้วเหรอ
ตรงนี้
เคลียร์แล้ว
เอาแง่นะ
M4
ไอ้นี่มันมือสไนด์นี่ว่าพร้อมที่จะสอยหัวผม
แสดงว่ายิงมันไม่ตายมันวิ่งหลบเข้าไปก่อนเจ็บมากเลยนะงั้นอ่ะ
อืม
เห็นกระจกมันแตกไงเลยยิงสุ่มไปโดนเฉยเลย
M480 มา
เมื่อกี้เรายิงไปตี้หนึ่งเลยเรายิงไปอีกตี้หนึ่งตี้ข้างบนตาย กี่ตี้แล้ววะหนึ่งสองสามสามตี้ตี้เราเป็นสี่เลยตี้สุดท้าย
จะเป็นอะไรตัวเนี้ย
MC
กล่องมันมีแต่ยาวเนี่ย มันไม่คิดพกอะไรเลยหรอ พี่อยากเห็นสังหารหมู่ป่ะพี่
ไปด้วยไปด้วย
อย่า
แล้ว
หนีไปขึ้นหินละมาอยู่ละ
เดี๋ยว
บอทนั้นได้รวมกันข้างหน้าไหมบอทรวมกันข้างหน้ากูขึ้นข้างบนแล้วกันอ่ะ
อุ้ยอุ้ยติดอะไรอ่ะมันบั๊กหินเฉยเลย วิ
เดี๋ยวบอดกันเพลินเลย
M4 เบอร์
ของน้องเดี๋ยวค่อยไปเก็บเนาะ
จะค่อยเก็บทีหลังครับ
เฮ้ยกระเป๋า เออสวยเล่นเวทให้หมดเลย
ไว้อยู่ในห้องกลาง
เออ
ใช่เหรอห้องกลางบอดหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะเสียงห้องกลางอ่ะ
อุ้ยห้องกลางเอายิงกูไม่ตาย
เจอบอดแล้ว
มาเองล็อกไอ้นี่ได้ปะพี่อยากปาระเบิดไปตรงนั้นวะ
ผมโลปอดแป๊บนึง
บอดมันเทมาทางเราแล้ววะ
เปิดประตูเปิดประตู แฮป ไป ฮึบ เคลียร์ เฮ้ยมีคนอยู่ขวาล่าง
เอามันหายไปมันลงไปข้างล่างปะ
ล่าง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 ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเสียงฝั่งกาลาดมาเสียงฝั่งกาลาดมา
เออให้มันมา บอทอะไรไม่รู้ยุ่งเยี้ยไปหมดเลยว่ะ
เหี้ยมึงโดนบอดยิงตายกันเหรอวะ
พี่ไม่เปิดเซฟเหรอ
เปิดดิพี่จะเข้าไปเปิด
ไม่ห้องหลักอะที่เออ ระวังจะไม่ได้เปิดนะ
ในเกมนี้เนี่ยนะคะเราต้องบอกก่อนว่ามันมีตี้ที่เข้ามาถึงพร้อมๆกับเราเนี่ยอยู่ประมาณ 2-3ตี้นั่นเองนะคะแล้วก็เราเนี่ยไม่ได้เคลียร์ตี้ไหนไปเลยนะคะเราปล่อยให้เขาตีกันเองแล้วก็ตีกับบอ
ถ้าพี่ไม่ยิงมันไม่รู้มันได้ยินเสียงผมเอื้อไปแล้วมันเลยเดินเข้ามา ร้อนอ่ะเราอ่ะ
มันอยู่ชั้นบนแล้วใช่ปะ
ทเราก็อาศัยรอ
ใช่
จังหวะเป็นมือที่3นั่นเองนะคะแต่แล้วเนี่ยนะคะเราก็เสียพลทหารไปอีก2นายนะคะก็ถึงเวลานาลีขี่ม้าขาวอีกแล้วนะคะเราก็เลยตัดสินใจที่จะเล่นไปเลยให้มันจบๆนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมกันนะคะ
โอ้โหมึงตายแน่ๆอ่ะ
โดด
โดดโดดโดดพี่โดดโดดโดด เดี๋ยวตัวข้างบน
เอาตายสามเลยเหรอ อยู่คนเดียว
เกือบไม่รอดนะคะจังหวะเมื่อกี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเราพลาดเองด้วยนะคะที่เราเนี่ยฟังเสียงไม่รู้เรื่องเพราะว่าหูเราเองก็วิ้งระเบิดด้วยนั่นเองนะคะดีที่มีน้องๆบอกว่าเขาโดดลงมาไม่งั้นเนี่ยเราน่าจะ
สวยเนาะ ยิงมาหมดแล้ว
สู่ขิตไปแล้วเรียบร้อยนะคะเกมนี้เราก็ไม่ได้ฟาร์มต่อแล้วนะคะ
มีค่าลงทุนไม่มีของเสี่ยงเลยพี่
เงินเองเหลือ 3,000มันจะได้ไง
เราก็เลือกที่จะเก็บของแล้วก็ออกเลยตรงเหรียญบอสนั่นเองนะคะเพราะว่าออกน้อยดี
เออว่ะ
ลง 5,000 ไปขายของไง
กว่าไม่ได้ออกนั่นเองนะคะก็ เราก็ออกได้รอดปลอดภัยนะคะตรงเหรียญบอสนั่นเองนะคะ
รอก่อนรอก่อน
สงสารว่ะ
เออ ตายเลยไม่ตายตายบอทโอ้
อ๋อพี่เอาปืนใครกลับไม่ได้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวอิ่มๆละเดี๋ยวผมจะใส่กรอบไปด้วยดิ
เก็บได้ก็เก็บไง
ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะยังไงเราฝากนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูช่องแล้วก็ลงมาดูช่องของเรานั่นเองนะคะหรือถ้าใครนะคะอยากให้เราเล่นปืนอะไรนะคะหรือว่าทำคลิปประมาณไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย